สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะ วันนี้จะชวนทุกท่านไปแก้บนที่ Golden Mile ไปกันเลยค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามีด้วยเหรอแก้บนที่สิงคโปร์ มีค่ะ เผอิญว่าที่ Golden Mile Complex นะคะ ก็จะมีท่านพระพรหมนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่นั่น และท่านก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของชาวไทยในสิงคโปร์ค่ะ และสำหรับ Golden Mile Complex นี้นะคะ เป็นอาคารที่รัฐบาลสิงคโปร์สร้างขึ้นเนี่ยช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 ไปจนถึงต้นทศวรรษ 1970 กันเลยทีเดียวค่ะ อาคารนี้เป็นอาคารขนาดใหญ่นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 16 ชั้น ชั้นบนๆนี้เขาก็จะเป็นที่พักอาศัย ส่วนชั้นล่างก็จะเป็นพื้นที่สำนักงาน ร้านค้าและอื่นๆนะคะ Golden Mile Complex นี้มีชื่อเล่นที่เขานิยมพูดติดปากก็คือ Little Thai ค่ะ เพราะมีซูเปอร์มาร์เก็ต และก็ร้านอาหารที่ขายสินค้าไทยค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีร้านนวดแบบแผนไทยค่ะ บริษัทท่องเที่ยวต่างๆ ที่จัดทัวร์ไปประเทศไทยนะคะ และถ้าหากได้มีโอกาสไปเดินที่ Golden Mile นะคะ ก็เปรียบเสมือนทุกท่านเดินท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ และตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ กำลังจัดซื้อหาของที่ต้องการค่ะ ค่ะ แล้วโดยสิ่งที่ดิฉันนำมาแก้บนในวันนี้ก็คือ พานดอกไม้1คู่ พวงมาลัย น้ำแดง4ขวดนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มที่ดิฉันเตรียมมา ตามความเชื่อของเราชาวพุทธนะคะ องค์พระพรหมหรือท้าวมหาพรหมนี่เชื่อกันว่า หากใครที่อธิษฐานและบูชาท่านด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เชื่อว่าจะได้รับพรให้สมหวังในสิ่งที่หวังไว้ค่ะ และเนื่องจากว่าพระพรหมมี4พัก ดังนั้นนะคะเวลาเราบูชาก็จะต้องให้ครบทั้ง4ทิศ4พักเลยค่ะ 4ทิศในที่นี้ก็คือในเรื่องของด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรัก และก็ด้านภาพรวมค่ะ และจะทำให้เราได้รับพรครบทุกประการค่ะ อันนี้ต้องขอนำเรียนทุกท่านว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครเชื่อก็ทำตามความเชื่อของตัวเองนะคะ ส่วนใครที่ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เราเคารพสิทธิ์ของกันและกันนะคะ ส่วนธูปที่จุดนี้คุณป้าที่ขายดอกไม้ท่านแนะนำว่า ถ้าหากเราจะบน ให้ใช้ธูป18 ก้าน และก็หากเรามาแก้บนให้ใช้ธูป12 ก้านค่ะ และในการสักการะก็จะมีคาถานะซึ่งสลักไว้ใต้ฐาน ที่นั่งของท่านพระพรหมนะคะ เราก็จะกล่าว สวด ตามคาถานั้นอยู่ประมาณ5รอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไหว้ให้ครบทั้ง4ทิศก็จะเป็น อันจบพิธีการแก้บนของเราค่ะ ค่ะและเมื่อเสร็จภารกิจการแก้บนของเราแล้วนะคะ เราก็มากินมื้อเที่ยงกันที่ ร้านบ้านเบียร์ไทยค่ะ อาหารที่เราสั่งก็จะมีทอดมันคอหมูย่างและก็ส้มตำค่ะ และหลังจากนั้นเราก็มาหาซื้ออาหารไทยเพื่อกลับไปกินที่บ้านเรานะคะ มีหลากหลายให้เลือกเหมือนกับตลาดนัดบ้านเรานั่นแหละค่ะทุกท่านค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือราคาที่นี่ที่สิงคโปร์จะสูง แต่ก็สามารถจับต้องได้ค่ะ ตามขนาด ตามไซส์ ตามจำนวนนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ชั้นล่างก็จะเป็นร้านขายของชำแบบนี้ค่ะ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมีอาหารสดขาย แล้วแต่เราจะสะดวกนะคะ จะซื้อด้านล่างก็ได้ จะขึ้นไปชั้นบนซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือ Golden Mile Complex นะคะ ศูนย์รวมสินค้าของชาวไทยค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ